ครับตอนนี้กำลังออกครับนี่ครับร่วมล้อมเต็มเลย ร่วมลุมล้อมรถ ครับมี อุ้ย กระจกแตกว่ะพี่
ช่างแม่งเหี้ยเดี๋ยวซ่อมได้
แม่งทุบรถเต็มเลยโอ้ยมีดว่ะ เตะรถอีกยับ ยับ มีอาวุธมีด เปิดแล้ว
พี่เต๋ไปพี่เต๋พี่เต๋ถอยพี่เต๋ถอย
ผมใจเย็น บอกว่าไง ทำไมไอ้สัตว์ทำไม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเราข้างนอกก่อนเดี๋ยวเพราะว่า
พี่นิกหลัง
ดูคนเจ็บดูคนเจ็บ
อะไร
ดูคนเจ็บดูคนเจ็บ
เมฆอยู่ไหน
เรื่องอะไร
มานี่ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมานี่ก่อนดิ
เรื่องอะไรไม่รู้ เฮ้ย
มานี่ดิ
หัวหน้าอยู่ไหน
มึงมานี่ดิ
เฮ้ยเสื้อขาด
กูบอกให้มึงมานี่ไง สัตว์มึงออกมาหน้าโรงพยาบาลดิ กูบอกมึงแล้วไงสัตว์ มึงวิ่งอีกนะไอ้เหี้ย วิ่งอีกนะเหี้ยเอาเด็กน้อยมาบังหน้าเดี๋ยวก่อนนะ
พาม
ไปเรียกกรรมการมาเลยจับไป
ปิดเลยปะ
นิ่งก่อน